อ่าข้อยี่สิบสามข้อยี่สิบสามก็จะเป็นสมการธรรมดา ก็ต้องหา x มาหา y มา แล้วก็เอามาแทนค่าก็จะเสร็จแล้ว ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็จะเป็น สาม x ลบห้าส่วนสองได้แปด สี่ y ลบหนึ่งเท่ากับ y บวกแปด โจทย์ถามว่า x y ลบ y ได้เท่าไหร่ อ่ะก็หาทีละส่วน หา x ก็เนี่ยสองไปคูณก็จะเป็น สาม x ลบห้าได้สิบหกย้ายห้าไปบวก สาม x ก็จะเป็นสิบหกบวกห้าก็คือยี่สิบเอ็ด ก็สามย้ายไปหาร x ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดหารด้วยสามก็เจ็ดประมาณนี้ สี่ y ลบหนึ่งเท่ากับ y บวกแปดนี้ต้องคูณกระจายใช้สมบัติการแจกแจงนะก็จะเป็น สี่ y ลบสี่เท่ากับ y บวกแปด ย้ายตัวแปรมาอยู่ด้วยกันย้ายตัวเลขมาอยู่ด้วยกันก็จะเป็น สี่ y ลบ y เท่ากับแปดบวกสี่ก็คือสิบสอง สี่ y ลบ y ก็จะเป็น สาม y สิบสอง y ก็คือ สี่ แล้วก็มาแทนค่าโจทย์ได้ x y ลบ y ตรงนี้จะดึงตัวร่วมก็ได้ถ้าดึง y เป็นตัวร่วมก็จะเป็น y คูณ x ลบหนึ่งได้อะไรไม่รู้ y ก็จะเป็นสี่ x ลบหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดลบหนึ่งก็คือสี่คูณหกก็ได้ยี่สิบสี่ หรือจะแทนค่าเฉยๆก็ได้ x คูณ y ก็จะเป็นยี่สิบแปด ลบ y ก็คือลบด้วยสี่ก็จะเป็นยี่สิบสี่ได้เท่ากัน ก็ตอบยี่สิบสี่นะ